สวัสดีคืนนี้ Gentle Night Gentle Mind สวัสดีค่ะ Gentle Night Gentle Mind คืนนี้เมย์อยากจะพูดถึงเรื่องของนักเดินเรือในสมัยโบราณค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าพวกเขาเนี่ยต้องอาศัยดวงดาวนำทางในคืนที่มืดมิด ด้วยเข็มทิศดวงเล็กๆ พวกเขาก็สามารถที่จะแล่นเรือข้ามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ได้ ผ่านทั้งพายุแล้วก็คลื่นลมเพื่อไปถึงจุดหมายปลายทางที่ตั้งใจ จริงๆแล้วก็เหมือนกับการเดินทางในชีวิตของเราเลยนะคะ ที่บางครั้งเนี่ยต้องเผชิญกับทะเลที่ปั่นป่วน ทางเลือกที่ยากลำบาก แล้วก็แรงกดดันจากรอบด้าน แต่ลึกๆในใจของเราค่ะ ก็มีเข็มทิศอยู่เช่นกัน เข็มทิศที่คอยบอกทิศทางที่แท้จริงของเรา ในโลกที่ทุกอย่างเคลื่อนไหวเร็วนะคะ มีเสียงรอบข้างมากมาย คำแนะนำต่างๆ ความคาดหวังของคนอื่น สิ่งที่สังคมบอกว่าเราควรจะเป็น บางครั้งเสียงเหล่านั้นก็กลบเสียงเล็กๆในใจของเราไปจนหมดค่ะ แต่คืนนี้เนี่ยเมย์อยากจะชวนทุกคนกลับมาฟังเสียงข้างในที่แท้จริงของตัวเองกันนะคะ เสียงของเข็มทิศภายในที่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่สำหรับเรา เสียงของเข็มทิศภายในแสดงตัวในหลายรูปแบบค่ะ บางครั้งมันก็มาในรูปแบบของความรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเราทำอะไรที่ขัดกับค่านิยมของตัวเอง บางครั้งก็คือความรู้สึกตื่นเต้น เมื่อคิดถึงทางเลือกหนึ่ง แต่กลับรู้สึกหนักอึ้ง เมื่อคิดถึงอีกทางหนึ่ง บางครั้งมันก็เป็นความสงบ และก็ความชัดเจนที่ผุดขึ้นมา หลังจากที่เราให้เวลากับตัวเองได้คิดทบทวน แล้วเราจะค้นหาเข็มทิศภายในได้อย่างไร ลองทำตามนี้ดูค่ะ 1. หาช่วงเวลาเงียบๆให้ตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน บางครั้งเราต้องสร้างความเงียบเพื่อให้ได้ยินเสียงภายใน ลองหาเวลาสัก10 นาทีทุกวัน นั่งสงบสงบ ปิดโทรศัพท์ ปิดทีวี เพื่อฟังเสียงของตัวเอง 2. ถามคำถามที่ลึกซึ้งกับตัวเองดูค่ะ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราตอนนี้ ถ้าไม่กลัวความล้มเหลว เราอยากที่จะทำอะไร เมื่อลองมองไปในอนาคต เราอยากใช้ชีวิตแบบไหน 3. รู้จักแยกแยะเสียงข้างในกับเสียงจากภายนอก บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความต้องการของเรา แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นสิ่งที่สังคมหรือคนรอบข้างคาดหวัง ลองถามตัวเองว่านี่คือสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ หรือเป็นสิ่งที่คนอื่นอยากให้เราทำ 4. ให้ความสำคัญกับความรู้สึกในร่างกาย ร่างกายของเรามักจะส่งสัญญาณเมื่อเรากำลังทำอะไรที่ขัดกับตัวตนที่แท้จริง ความเครียด อาการปวดท้อง นอนไม่หลับ อาจเป็นสัญญาณว่าเรากำลังเดินผิดทาง ในทางกลับกัน ความรู้สึกโล่ง เบาสบาย หรือตื่นเต้น อาจบ่งบอกว่าเรากำลังเดินถูกทาง 5. เขียนบันทึก การเขียนช่วยให้เราเห็นความคิดและความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจ ลองเขียนโดยไม่ต้องกังวลเรื่องของไวยากรณ์หรือว่าตรรกะ ปล่อยให้ความคิดไหลออกมาอย่างอิสระ บางครั้งคำตอบที่เราค้นหาอาจจะปรากฏอยู่บนกระดาษโดยที่เราไม่รู้ตัว การฟังเข็มทิศภายในไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องละทิ้งความรับผิดชอบหรือพันธสัญญาที่มี แต่หมายถึงการหาทางที่จะดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับค่านิยมและตัวตนที่แท้จริงของเรามากขึ้น บางครั้งมันอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ แทนที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บางทีอาจเป็นการสร้างพื้นที่เล็กๆในชีวิตที่เราได้ทำในสิ่งที่รัก หรืออาจจะเป็นการค่อยๆวางแผนสู่เป้าหมายที่เราต้องการในระยะยาว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การให้เกียรติกับเสียงภายในของเรา ไม่ปัดมันทิ้ง ไม่บอกว่ามันไม่สำคัญ เพราะในท้ายที่สุด มันคือเข็มทิศที่จะนำทางให้เราไปถึงความสุขที่แท้จริง คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับไป ลองฟังเสียงเบาๆในใจของคุณดูนะคะ มันกำลังพยายามบอกอะไรกับคุณอยู่ และคุณพร้อมที่จะฟังมันหรือยัง ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ขอให้คืนนี้คุณได้ยินเสียงของเข็มทิศภายในที่จะนำทางคุณสู่เส้นทางที่ใช่